แมวเหมียว แมวเหมียวเทาเล็กเทาใหญ่ ทองอ่อน นอนเล่นกันอยู่ตรงนี้ มีไก่มาเที่ยวหาด้วย ไก่เดินมาด้วย <laughs> กอไก่มาเล่นกับเหมียว มอเหมียวนอนพักผ่อนหย่อนใจกัน พักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ สามเหมียว ทางนู้นกอไก่เดินเที่ยวชมสวน กับน้องทองมา น้องทองอีกหนึ่งเหมียวทอง หนึ่งเดียวกับเทาขาว เทาขาวใหญ่ หนึ่งเดียวนั่งตรงนี้ลูก หนึ่งเดียวเทาขาวใหญ่ มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจชมสวนดอกไม้กันเลย <laughs> สวนดอกไม้หลวงปู่ปลูกไว้ตอนนี้ เหลืองอร่าม เหลืองอร่ามงามตา ส่วนดอกที่บานก็เบ่งบานเต็มที่แล้ว ดอกที่บานเต็มที่แล้วก็ <laughs> แก่ไปเป็นเกสร เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะขยายพันธุ์ในโอกาสต่อไป น้องส้มทองวิ่งมาด้วย ส้มทอง ส้มทองวิ่งเก่งนะ ส้มทอง <laughs> ส้มทองวิ่งเก่ง กระโดดโลดเต้น กระโดดโลดเต้นเก่งกว่าเขาเลย วิ่งไปไหนไปไหนได้หมดเลย น้องเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยมาเล่นกับส้มทอง เล่นกับเหมียว ครับ สำหรับคลิปนี้ช่องนี้หลวงปู่ขอทำเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ยาวเนาะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชมรับทราบ ก็ช่องนี้เป็นช่องใหม่ ผู้ติดตามผู้ชมก็ยังน้อยอยู่เนาะ ก็ฝากด้วย ฝากด้วย ทั้งหมดทุกช่องของหลวงปู่ก็ทำมาเพื่อน้องๆ เหมียว เพื่อชีวิตของน้องเหมียว เพื่อความเป็นอยู่ของน้องๆ เหมียว น้องเหมียวน้องไก่ เด็กๆ วัดโป่งชัยเนาะ ได้อยู่ได้กินกัน เป็นเสบียงบุญ เป็นสะพานบุญ เป็นเสบียงบุญ ให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กินกันครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงมีความสุข มีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ